สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ แล้วเราก็มีในเกม Avatar World นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ เออตั้งแต่ที่เราแต่งห้องไปอะนะ แต่ว่าเสื้อผ้าเราก็ยังไม่มีในตู้สักชุดเลย มีแค่ชุดนี้ชุดเดียว วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปช็อปปิ้งเสื้อผ้าด้วยกันนะ ว่าแต่จะมีเสื้อผ้าที่ร้านไหนบ้างนะ เราเองก็ไม่รู้ซะด้วยสิ ไหนลองหาข้อมูลในโทรศัพท์ใน iPad สักหน่อยแล้วกันนะ เอ๊ะมีร้านไหนบ้างนะ อืมที่จะอยู่ใกล้ๆในเมืองของเราน่ะ เอ้ยไม่ใช่เล่นเกมสิ เรากำลังหาร้านเสื้อผ้า อุ้ยขอถ่ายรูปหน่อย โอ้ สวัสดีค่ะ อืม มันไม่น่าจะใช่นะนั่นน่ะ สวัสดีค่ะ เราเจอร้านแล้วแหละ อ๋อ มีของอยู่พอดีเลยใช่ไหมคะ ว้าว เป็นร้านสไตล์เสื้อผ้าที่แบบมินิมอลมากๆเลยใช่ไหมคะ และก็มีร้านแบบฟรุ้งฟริ้ง โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปร้านที่เราค้นหากันดีกว่า ก็คือจะเป็นร้านนี้เลย สองร้านที่ติดกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาร้านแรกกันดูสิ มีเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย ว้าว ว้าว นี่มันสวยสุดๆเลยอะ ไม่รู้ว่าจะเอาชุดไหนดี งั้นเพื่อไม่เป็นการเกรงใจเดี๋ยวเราขอหยิบตะกร้าสักหน่อยนะ เอาตรงนี้เลยละกันนะ โอเค โอเค เดี๋ยวขอเดินไปหยิบตะกร้าแป๊บนึงนะทุกคน ดูสิ เสื้อสวยทั้งนั้นเลยอะ น่ารักมากๆเลยด้วย เหมาะกับสายสายหวานของเราเลยนะเนี่ย อืม ได้ตะกร้ามาแล้วงั้นไม่เกรงใจแล้วนะ อุ้ยมีเสื้อคุณหมีด้วย ขอใส่เลยละกันนะ อืม สวยจัง แล้วก็เอาตัวไหนอีกนะ เอ๊ะ ทำไมเราใส่เลยละเนี่ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดคืนก่อนนะ ยังไม่ได้ซักเลยจะใส่ได้ไงเล่า โอเค อืม โอ้ เอาตัวนี้ด้วยดีกว่า อืม ลายชมพูตัวนี้ก็น่ารัก วิกระโปรงก็น่ารักด้วย อืม มีแต่ตัวน่ารักทั้งนั้นเลย เออ ว่าแต่หนูจะหยิบมากเกินไปแล้วนะจ๊ะน้องไอจัง เออ ก็ ก็หนูไม่มีชุดนี่นา แถมชุดมันก็น่ารักมากๆด้วยอ่ะ โอเค โอเค โห ตอนนี้มันจะล้นตะกร้าแล้วนะเนี่ย เออ แต่ก็นะ ฮิ ไม่เป็นไรใช่ไหมอะคะ ไอจังเอาเงินเก็บตัวเองมาซื้อเลยนะเนี่ย จ้าจ้าไม่ว่าก็ไม่ว่า อุ้ยชุดตรงหุ่นตรงนี้ก็สวยมากๆเลยทุกคน งั้นไอจังขอเอาครบเซตตรงหุ่นโชว์ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันสวยมาก เพราะว่าเซตที่เขาจัดมาให้นี่มันน่ารักและก็สวยสุดๆเลยแหละ โอ้โห ไอจังนี่รวยจริงๆเลยนะเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ ก็ไอจังน่ะ เป็นนางแบบนี้นา เออ โอจ้าจ้า โอเค โอเค แล้วก็ขอกระเป๋าอีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ อุ๊ย ลองพายดูแล้วก็น่ารักมากๆเลยดูสิ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นอันเดิมก่อนนะ โอเค พี่ว่าหนูน่าจะพอแล้วนะ เพราะว่าแค่นี้มันก็เต็มตะกร้าแล้วอะ อืมค่ะไอจังพอแล้วล่ะค่ะสำหรับร้านแรก เอ๊ะ ร้านแรกเหรอ แน่นอนว่าเราต้องมีร้านที่สองก็คือร้านคุณบันนี่ตรงนี้เลย ดูสิมีแต่เสื้อผ้าสไตล์แบบพาสเทลมากๆ ฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยตรงนี้ ว้าว ดูสิมันก็เยอะจริงๆนะ ว่าแต่ไอจังจะมาซื้ออะไรล่ะที่ร้านนี้ ไอจังว่าจะมาซื้อผ้าพันคอสักหน่อยอ่ะ โอ้นี่ไงเจอแล้ว แล้วก็เอาพวกกิ๊บติดผมนิดหน่อยอะนะคะ เพราะว่าบนหัวไอจังนี่มันก็น้อยมากๆเลย แน่ใจนะว่าบนหัวของไอจังกิ๊บมันน้อยมากนะ คือมันเต็มแล้วนะนั่น เออ ไม่ค่ะ นี่มันน้อยมากนะ ถ้าจะใส่แต่เซตเดิมมันก็แบบน่าเบื่อจำเจนะคะ ไอจังว่าจะซื้อเป็นโค้ทตัวนี้ด้วยนะ นี่น่ารักมากเลย โอเค โอเค หลังจากที่ไอจังใช้เวลาสักครู่เราขอตัดภาพไปตอนที่เลือกของได้แล้วนะ ตรงนี้เลยก็จะเป็นกิ๊บ แล้วก็ผ้าพันคอ แล้วก็เสื้อกันหนาวหนึ่งตัว โอเค ร้านนี้ได้สามอย่าง เออ มันก็ควรได้สามอย่าง โอเค หลังจากที่เราช็อปปิ้งเสร็จ เดี๋ยวเราไปจัดของเข้าตู้เสื้อผ้ากันนะทุกคน ดูสิมันโล่งมากเลย และไอจังก็ชอบมากๆเลยด้วยเวลาที่จัดของเข้าตู้ ว่าแต่ชั้นไหนเราจะจัดเป็นอะไรดีนะ งั้นเริ่มจากเสื้อแล้วกัน เราจะเอาแขวนไว้ตรงไม้ตรงนี้เลย แล้วก็กระโปรงเราจะเอาไว้ที่ชั้นแรก ห้า เสื้อแขวนไว้ อ่ะ ไม่ใช่สิ อ่า ใช่แล้ว กระโปรงก็เอาไว้ชั้นแรก แล้วก็เสื้อ อ่ะฮะ อืม ที่แขวนมันหมดแล้วอะสิ ว่าแต่เครื่องประดับเราจะไว้ตรงไหนดี ชั้นล่างดีไหมนะ เอ๊ะ มีถุงเท้าด้วยแฮะ อืม งั้นเอาเครื่องประดับไว้ลิ้นชักบนแล้วกันนะ อืม แบบนี้สิ perfect แล้วก็กางเกงเอาไว้ที่ชั้นล่าง กระโปรงไว้ชั้นบน เสื้อเราจะไว้ด้วยกันตรงนี้แล้วกันนะ อืม ดูเหมือนว่าเราจะซื้อเสื้อมาเยอะมากๆเลยนะเนี่ย อ๋อ แล้วก็ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน กระโปรงตรงนี้ เออ อืม ใช่ แล้วก็เสื้อ อ้อ เหมือนจะหมดแล้วนะเนี่ย แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งถุง เดี๋ยวถุงเท้าเราจะไว้ชั้นล่างนะ ตรงนี้เอาไว้กระเป๋าละกัน แล้วก็พวกของตกแต่งเอาไว้ตรงนี้ อืม เสื้อกันหนาว อ่า กิ๊บเราเอาไว้ด้วยกันกับสร้อย อืม เรียบร้อยแล้วก็เก็บถุงไว้เลย โอเค เออ เรามาลองเปลี่ยนชุดกันหน่อยดีไหมล่ะ เพราะว่าชุดนี้ไอ้จังใส่ตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะยังไม่ได้เปลี่ยนเลย อุ๊ย แย่จังเลยแฮะ งั้นเรามาเริ่มถอดกิ๊บถอดชุดออกดีกว่า งั้นเริ่มจากการเปลี่ยนเป็น เราเอาเสื้อตัวไหนดีทุกคน อืม สีชมพูไหม หรือว่าเป็นสีครีม งั้นเราเปลี่ยนรองเท้าก่อนกันเลย เดี๋ยวเราจะใส่ชุดตาม อ่า หุ่นที่เราดูในร้านนะทุกคน เพราะว่ามันน่ารักมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นกระโปรงตัวนี้นะ อืม เสร็จแล้วก็สะพายกระเป๋า อ่าฮะ แล้วก็เก็บน้องกระเป๋าไว้ แล้วก็ใส่เป็นสร้อยตัวนี้รูปหัวใจ อ่า เรียบร้อย ว่าแต่ว่าทรงผมมันไม่ค่อยจะเข้ากับชุดสักเท่าไหร่ฮะ อืม งั้นเราไปเปลี่ยนทรงผมแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวกลับมา โอเค ชึบ นี่ไง เข้ากันมากขึ้นแล้ว เป็นสาวสายหวาน แล้วก็เราไปคาเฟ่สักหน่อยดีมะ ไปทานอะไรที่มันอร่อยอร่อย โอเค มาถึงคาเฟ่แล้ว หนูขอเป็นเค้กสตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นน้ำปั่นสตรอเบอรี่นะคะ ได้เลยจ้า คุณผู้หญิงเชิญนั่งรอด้านนู้นได้เลยนะจ๊ะ อุ้ยไม่ต้องพูดสุภาพขนาดนั้นก็ได้ โอเค เดี๋ยวระหว่างที่เรารอเค้กนะทุกคน เดี๋ยวเรานั่งเล่นไปก่อน อ่า มาเสิร์ฟแล้ว โอ้ย ไอจังหิวมากๆเลย งั้นไอจังไม่เกรงใจแล้วนะทุกคน ขอทานแล้วนะ เออ ทำไมมันนั่งเก้าอี้ไม่ได้เนี่ย อึ๊บ เฮ้ย ทำไมมันนั่งยากขนาดนี้ โอเค นั่งได้แล้ว อืม ขอดูดน้ำแล้วกัน อืม สดชื่นมากๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นคาเฟ่ดังในเมืองของเราเลยนะ อืม อร่อยมากๆ โอเค หลังจากที่เราทานเสร็จแล้ว ก็คงจะใกล้เวลาที่เราจะปิดคลิปแล้ว งั้นก่อนจะไปขอสั่งอะไรสักหน่อยละกันนะ อืม เอาเป็นอะไรดีนะ มาไว้กินรองท้อง งั้นเอาเป็นซีเรียลละกันนะ หรือว่าจะเป็นไอศครีมดี อืม งั้นเอาซีเรียลละกัน ง่ายๆดี อยู่ตรงไหนนะ อ่า อ่า ตรงนี้ กดเข้าไปเลย โอเค แล้วก็เอาเป็นซีเรียล แล้วก็เป็นครีมชีส อ่าฮะ แล้วก็เป็นขนมสักหนึ่งกล่อง โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ อืม อ๋อ ทำไมใช้เวลานานจัง ระหว่างที่เรารอ อู้ ของมาส่งแล้วครับ ว้าว ได้ของมาแล้ว โอเค เราเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ต้องไปแล้วล่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย